สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 27 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนใหม่ชัยภูมิเนาะครับเนาะ ว่าเซียนใหม่ชัยภูมิเพิ่นจะให้เลขแนวทางตัวใดประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ว่าเพิ่นจะเน้นเน้นตัวใดให้เนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของเซียนใหม่ชัยภูมิอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ถึงว่าถึงบอกเลขแม่น คนไม่มีแฟนจะมักจะบอกเลขแม่นนะ
รับสมัครเท่านั้นแหล้วคันเว้าจังซี่
ถูกเลย
อ๋อ ความหมายคนโสดบอกเลขแม่นอ่ะพี่ต้อยไม่ต้องมีแฟนนะพี่นะ
เราจ่าไม่มี
เอาแบบไม่ต้องมีดีกว่าเนาะถ้างั้นเอาแม่นๆเนาะ
จะได้อีกงวดหนึ่ง
นะ
ได้อีกงวดหนึ่งค่ะ
ครับ
ไปเรื่อย
สูตรนี้คือสูตรเดิม
ๆค่ะ
ใช่ไหมพี่
เลข6ตัวค่ะ
เลข6ตัวสูตรเดิมนะคะ
ค่ะ
เน้นๆมา0เหมือนเดิม
ค่ะ
คลิปที่แล้วก็บอก0กับ1ใช่ไหมพี่ต้อย ตัวเน้นน่ะ ตัวเน้นมี0กับ1ใช่ไหมที่บอก
งวดไหนงวดนั้นมัน
วันนี้แหละ เจ๊ตังจำได้อยู่ วิ่ง0กับ1เอ๊ะพ่อน้อมบอกเนาะพ่อน้อมเนาะ
เมื่อมันมี1กับ0เนี่ยแหละค่ะพี่เพราะว่าทีเนี้ยเราก็เลย
ค่ะ
เราก็ไปเดินคำนวณเราก็คิดเอาแล้วก็เลยว่าจะเป็นเลข0มันมี1กับ0เราก็ต้องเอาเลข0เนี่ย เมื่อทีแล้วมันเป็น5
มาแห้งคือกันล่ะศูนย์
0นะคะ
แต่มันเลข
คำนวณนี่เราตอนนั้นพี่บอกว่าอะไรนะตอนนั้นนะคำนวณจบยังไม่จบหรืออะไรนะ <laughs> คำๆเด้อพี่น้องเจ๊ตังกันงง
อาจจะลืมไปแล้วพี่ มันนานมันตั้งหลาย
ละ
เป็นอาทิตย์แล้วก็ลืมบางทีก็เราก็ลืม
คำนวณนี่มันก็มีป.1 ป.2 ป.3 ป .4 ป .5 ป.6 อันนี้ฮอด
ใช่ค่ะ เหมือนกับเราเรียนหนังสือแหละครับพี่
อันนี้มันปไหนแล้วมไหนนะพี่
ที่เราเรียนหนังสือ
เด้อพี่น้องเด้อพี่ต้อยบอกว่าสูตรคิดคำนวณเพิ่งจะจบป.6
ถามว่าของเก่า
ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
คือที่เราพูดให้ฟังนี่คือสูตรคิดคำนวณก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม จ้าก็
พี่ต้อยเนาะก็ให้พิจารณาเอาเนาะ
จ้า ค่ะ
เขียนแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง
ใช่ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะแต่ว่าตัวเลขพี่ต้อยก็คือสิมั่นใจหลายอยู่
ใช่ค่ะโอเค
มันบ่พี่
มั่นใจค่ะ
บ่
โอเคนะ
คิดว่า
ขนาดป.6 นั่นน่ะยังบอกถูกข้างบนข้างล่างเลย
<laughs> เออ
พี่ต้อยสามตัวพี่ต้อยมั่นใจตัวไหนอะคะ970บ่
กับตัวนี้กับเลข705เนี่ยแหละค่ะพี่สี่ตัวนี่แหละ1 2 3 4นี่แหละค่ะรับรอง
ที่วงกลมไว้ไอ้สีชมพูนี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้อง ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะชัดๆย้ำอีกชัดๆนะคะ มันบ่ฮอด10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยหาเรื่องเว้าเนาะ
มันได้เรื่อง
แอดมินก็เฮ็ดคลิปเพื่อที่ว่า
วันละค่ะ
ไม่ฝันเอาเลขสูตรอย่างเดียว
อยากให้
วิวสวยๆบรรยากาศตอนเย็นน่าจะไอ้นั่นเนาะเซียนใหม่เนาะ
มัน อย่างอื่นไม่เข้าหรอกพี่ เห็นค่ะ
เย็นสบายเนาะไม่ต้องใช้พัดลมใช่ไหม
จ้า ไม่ต้องใช้พัดลม
โอ้ยลูกสาวได้กินอมยิ้มแท้ลูกสาวล่ะ
ลูกสาวก็วิ่ง ลูกสาวลูกหลา ลูกสาวลูกหลา เป็นไงนอกกันนะ
เปลี่ยนแปลงไหม
ฮะ
หวยสูตรคำนวณเราเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
แต่ กำลังว่าจะ
จะ
ศึกษาอย่างอื่น
เน้นๆให้ใช่ไหม
ใช่
จะเอาคู่ไหนเนาะเน้นๆ
ชุดนี้ดีที่สุดค่ะ
มีอะไรมั่งเนี่ย
มี วันนี้913 270เลข6ตัวค่ะ
ครับ
เลข2ตัว97กับ79ค่ะ
9779 7007
ค่ะ70 ใช่ค่ะ
09 05 01 03นี่ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมไม่ให้กลับเลย
ค่ะ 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 มันมีแค่เลข6ตัวครับพี่นะ
ครับครับ
ดูเลย แต่ตรงนี้มันเป็นเราเลขกลับนะมันเหมือนกับโดนหลายอะเว้ย
ครับ เอาเน้นๆให้ใช่ไหม
แล้วก็เลข ค่ะเลข3ตัวค่ะเนี่ย
3ตัวมีอยู่6ชุด
970 972 730 270 705 901
901
ค่ะก็มันก็6ตัวเลยแหละค่ะพี่มันก็ไม่
ครับเป็น 9เป็น6ชุดเนาะ
ค่ะ แต่แล้วว่าเลข0มากที่สุด เลขเด่น
ชอบศูนย์ใช่ไหม
มันจะเป็นเด่น
จะเป็นเด่นศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
วิ่งบนวิ่งล่างเลยค่ะ
ฟันธงศูนย์เหรอ
จ้ะ วิ่งบนวิ่งล่างเลยค่ะ
ศูนย์นี่นะ
จ้ะ
ไม่ขาดทุนเหมือนเดิม น่าจะไม่ขาดทุนใช่ไหม
เพราะว่าศูนย์ไม่มาหลายงวดแล้วพี่
แต่ครับ
ตั้ง เป็นปีแล้วค่ะเนี่ยเลขศูนย์ไม่มา
เซียนใหม่มั่นใจเลยใช่ไหม
ศูนย์นี่แหละค่ะหนูว่าศูนย์
ครับ เน้นศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะหรอกเลข 6ตัวนี่ก็6ตัวมันก็ต้อง
ครับ จับชุดให้เนาะ
ค่ะ
มี9779อันนี้กลับให้
ใช่ค่ะอันนั้น
7007นี่กลับให้
ก็ ค่ะอันนั้นไหม
09 05 01 03ไม่ต้องกลับเลย
ค่ะมันก็เลขแค่เลข6ตัวเท่านั้นแหละพี่
ครับ ครับ
มันก็กลับกันแค่2ตัวเท่านั้นแหละค่ะพี่
สำหรับแนวทาง3ตัวมี90 970
972
972 730
270
270
705 901
และ901นะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ชุด3ตัวเน้นตัวไหนเน้นตัวเดิมไหมเนี่ย970
970กับ972
970 972
นี่แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เขียนต้องเขียนเดี๋ยวไปหาวันนั้นมานั่งให้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
7 ครับ
<laughs> ตั้งใจวันนี้
ใช่ จะเน้นให้ใช่ไหม อ๋อ เป็นชุดเน้น
แค่นี้แหละค่ะ ชุดนะ
ครับ อ่ะดูชัดๆ970
972
972 730
705
705มี4ชุดเนาะแนวทาง3ตัวนะที่เน้นๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวทาง2ตัววงกลมให้หน่อยชอบชุดไหนเซียนใหม่ชอบชุดไหน
1 2 3
เน้นให้3ชุดเหรอครับ
เลข97ไม่รู้มันจะมาไหมนะ97
แต่พ่อน้อมเขาชอบเรียก9อยู่นะ
มันต้องมีติดอยู่ละพี่แต่ไม่รู้อยู่บนอยู่ล่างนี่แหละค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ
อันนี้เป็นชุดบนล่างเลยใช่ไหมชุดรวม
จะเอาบนล่างแบบบนล่างถ้าเราต้องซื้อบนซื้อล่าง
ครับ อ๋อ
ถ้าจะวิ่ง
สำหรับ2 ตัวนี่บนล่างเลยใช่ไหม
จะต้องซื้อบนซื้อล่าง
ครับ
ไม่รู้มันจะติดเลขเก้าตัวไหนหนูไม่รู้คือกันพี่เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยแน่นั่นเท่าไหร่
ครับ9779เนาะ
ว่า เอาแค่ สี่ชุดนี่แหละค่ะ
ครับ
ตัดเอามือออกเลย แต่มั่นใจก็คือเลขศูนย์นี่แหละค่ะ
อ๋อวิ่งได้เลยใช่ไหมเลข 0
วิ่ง จ้าวิ่งเลยค่ะวิ่งวนบนล่าง
บนล่างเหมือนเดิมใช่ไหม
จ้า
ไม่ขาดทุนอีกเนาะ
จ้าค่ะ
ถ้าชอบ0ก็น่าจะเป็น0550 0990
นั่นนี่แหละค่ะมันจะต้องแม่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่แน่กันนี่
ครับ
0 4ตัวนี่แหละค่ะเนี่ย เสร็จนี่เป็น
ใครชอบวิ่งวิ่งศูนย์ได้เลย
ค่ะ
บนล่าง
ใช่เลยค่ะ
ครับ อันนี้คัดให้กระชับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
กระชับที่สุดเลยนะ
ใช่ค่ะ ถอยลูกถอยพ่อโนเกียเขาไปติดผู้สาวค่ะ
โอโนเกีย เหรอ
ค่ะเพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยแล้วก็ กินน้ำแล้วก็ไป ปากข้างๆก็บวม
เป็นอะไรเขาไม่สบายเหรอ
ไม่แบบติดผู้สาวแล้วก็แบบตัวพ่อมันหลายตัวก็กัดกันค่ะ
มั่นใจเหมือนเดิมไหมชุดนี้ งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมครับ
ศูนย์นะคะศูนย์เลขศูนย์
มั่นใจเลขศูนย์มากที่สุด
ค่ะ
วิ่งบนล่างเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก่อน
แต่ไม่ได้เขียนวันที่ให้หรอก
ดูมันที่เนาะไม่เป็นไร
ไม่ได้เขียนวันที่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วพี่ก็ไปเขียนเอาก็ได้เนาะ
ครับ
เพิ่มมันก็ได้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับเนาะเซียนใหม่ชัยภูมิก็เน้นๆให้ วิ่งศูนย์ได้เลยนะครับบนล่างวิ่งศูนย์ได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับเนาะ ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ